ชักเย่อปหนึ่งนะคะ
มาทางนี้
ปหนึ่งทับห้าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
น้ำมัน
เออโมเนียโมเนียเป็นหัวหน้าเหรอ
ใส่หมวกด้วยความ
เออสู้ๆอาทิตย์ เออเว้นสู้ๆครับ
ขยับขึ้นมาอีกโมเนีย
เต็มที่ครับ
ขยับขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาอีกเพื่อนข้างหลังไม่มีที่จับ
ปหนึ่งนะคะ แข่งชักเย่อค่ะ ถ้าแพ้อีกก็ตกรอบเลยนะผู้ชาย
เอารอบที่สอง ถ้าผู้หญิงชนะอีก ชนะเลิศไปเลยนะครับ อ่ะ ผู้ชายแพ้อีกไม่ได้นะครับต้องชนะอย่างเดียว ผู้ชายพร้อม ผู้หญิงพร้อม เอารอบตัดสิน ผู้ชายเรียบร้อยยัง อ่ะพร้อม รอบตัดสินนะครับ เอาดึงดึงดึงผู้ชายดึงแล้ว ลุกไปไปลุกไปไป